สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามานะครับ อันนี้คือไดอารี่ของผมปาล์ม วันที่หนึ่งหกเก้า เป็น daily vlog ที่ลงทุกวันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามา ที่มาพูดแบบนี้เพราะว่า Data มันขึ้น ว่ามีแต่คนใหม่เข้ามาดู สวัสดีคนใหม่ทุกคนครับ ดีใจที่ได้รู้จักนะครับ ผมปาล์มครับ วันนี้ก็จริงๆมันเป็น Free Meeting Day นะ Free Meeting Day แปลว่าวันที่ไม่มี meeting ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ โอ้โห กูตื่นด้วยการ meeting เฉยเลย งงมาก โอเค นั่นแหละ แต่ว่าเราก็จะทำตัว chill your day โดยการที่ไปอาบน้ำและออกไปกินเจ๊กเม้ง เจ๊กเม้งคือร้านข้าวมันไก่ที่สุดยอดมาก ไปดูใน day ไหนสัก day หนึ่ง day day เนี้ย เออ ได้ครับ ผมไปกับแฟนมาครับ อ๋อ แล้วไดอารี่ผมก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับการปลูกผักนิดๆหน่อยๆเล่นเกมนิดๆหน่อยๆทำงานเยอะชิบหาย <laughs> ครับ แล้วก็ แฟน อืม ใช่ ก็จะมีแฟนอยู่ กุ๊กกิ๊กกิ๊ก แล้วก็เพื่อน นั่นแหละ ก็คือ เอาง่ายๆคือมันคือ circle รอบตัวผมครับ ที่ผมจะบันทึกไว้ในหนึ่งปีนี้ ไม่รู้ว่าจะทำครบปีหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ใกล้จะครบปีแล้ว เย่ ดีใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าครบปีแล้วจะต่อดีไหม เพราะค่อนข้าง ชินไปแล้วว่ะ เออ พูดถึงเรื่องนี้ พูดต่อในห้องน้ำแบบนึง อาบน้ำต่อด้วย อ่ะ ก็คือพอมันจะครบปีแล้วอะ แล้วมันก็แบบ เออ ไม่รู้ว่าแบบจะยังไงต่อดี เพราะว่า มันก็ชินไปแล้ว แล้วเหมือนมันตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นภาระงานที่หนักอะไรเท่าไหร่ เพราะว่า template แล้วก็ทุกอย่างอะ ถูกจัดการระบบมาเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ทีนี้มันติดอยู่นิดนึงตรงที่ขึ้นปีใหม่อะ กูอยากเปลี่ยน <laughs> อยากทำอะไรใหม่ที่มันดีขึ้น เออ นั่นแหละ แบบปรับปรุงหลายๆอย่างในหนึ่งปีที่ผ่านมา ใช่ ก็เลยยังคิดอยู่ว่า อาจจะต้องหาแก็บช่วงเวลาแป๊บหนึ่งเพื่อ start restart แล้วพุ่งพุ่งไป เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมแผนมาดี ผมอยากทำผมก็ทำเลย ผมจำได้ ในวัน เกิดตัวเองปีที่ผ่านมา โอเค งั้นอาบน้ำก่อน เดี๋ยวเอาไปกินเจ๊กเม้ง ฝนจะตกด้วย กูจะได้ออกปะเนี่ย เชี่ยเอ้ย โอเค perfect เลย กูอาบน้ำเสร็จ ฝนตก ไอ้เหี้ย ไม่ได้ออกเจ๊กเม้งอะดิ รอดูอยู่เนี่ย แต่ฝนมันแบบ ปล่อยๆเองนะเว้ย ใส่เสื้อกันฝนแล้วแว้นไปดีไหม คืออยากกินจัดๆ อยากกินจัดๆเลย บอกเลย แต่ก็นะ คือแม่งอยากกินมานานแล้วอะ เอาไงดีวะ เอาไงดี รอฝนอีกแป๊บนึงแล้วกัน โอเค อ่าอยู่เจ๊กเม้งอะโอเค ไปกินข้าว แล้วก็ เออ เออช่างมัน วันนี้แม่งมึนๆเดี๋ยวกินข้าวก่อน โอเค อ่ะ เย็นแล้ว แล้วก็ดึกมากๆเลยตอนนี้เที่ยงคืน คือ กูไปกินเจ๊กเม้งใช่ไหม กลับมาก็มีคุยงานยาวเลย แล้วก็เล่น Don't Starve กูก็เลยไม่ได้มาอัดเหี้ยอะไรเลย มันก็เลยยิงยาวเออ อ๋อลงแรงไปด้วย ไอ้เหี้ยลงแรงวันนี้เจ็ดสิบนาทีเย็ดเค โคตรเดือด ไอ้เหี้ยเดือดเกิน ลงแรงเล่น DotA นะ โคตรมันคือแบบ ไอ้ทิวเล่นตัวอะไรวะ ไม่ใช่เดซเซนอ๋อทิวเล่นดาร์กดาวิโลป่ะ เออ ดาวิโล พี่หมีเล่นไอตัวดึงอะตัว ตัวเนี้ยไอเหี้ยกูจำไม่ได้ เออ นั่นแหละ ไอเหี้ยเดี๋ยวกูเอา stat ขึ้นให้ดู นี่เจ็ดสิบกว่านาที ไอเหี้ย อืมกูอยากจะดอด่าดอเรนเจอร์ยุบหายอะไอดอเรนเจอร์คือตัวนี้ ไอเหี้ยแม่งแบบ มาถึงแม่ง toxic กูแล้วอะมาถึงแม่งด่ากูก่อนเลย กูแบบ กูเพิ่งแบบฟาร์ม creep กูไม่ได้ไป gank แค่รอบเดียวแม่งด่ากูเหมือนจะเป็นจะตายกูเลยปิดปิดไมค์ปิดหูฟังมัน ปิดไมค์ปิดพิมพ์มัน เออ มันจะเป็นปุ่มแบบนี้ เออ ใน Dota อะจะจะมีระบบก็คือ ให้เราอะสามารถกดปิด อ่า ถ้าเราไม่ได้ไม่อยากแบบได้ยินใครหรือไม่อยากเห็นว่าใครพิมพ์ อะไรมาที่เราเพื่อแบบ ป้องกันการ toxic แต่ว่านั่นแหละกูอ่อนแอเองแหละไอ้เหี้ยกูว่าทุกคนเนี่ยแม่งว่าแม่งมาว่ากูว่าแบบเออพี่แม่งอ่อนแอว่ะปามึงอ่อนแอว่ะ ใช่กูอ่อนแอไอ้เหี้ย กูก็อยากจะแบบคอน contest เออไม่ใช่ contest เขาเรียกว่าอะไรวะ ตั้งใจอ่ะกับเกม อืม นั่นแหละ ก็ชนะ เย่ บอกเลยนะ ชนะเพราะพวกเพราะว่าสี่แบกหนึ่งก็คือมีไซเลนเซอร์อีกตัวหนึ่ง มีปาล์มมีหมี มีทิวไซเลนเซอร์ไอ้เฮียดอยเจอร์คือหัวคอยจัดเลย จังหวะฟรีคือไม่ได้เลยกว่าแม่งจะเข้ามาก็คือทุกคนตายแล้ว อ่ะจบการรีวิว Dota ไป แล้วก็รีวิวงาน วันนี้นโยบายคือเป็น free meeting บ่นกี่รอบแล้วกูไม่รู้ อันนี้อาจจะเป็นอีกรอบ มีโทรมาแต่เช้าตอนเช้า meeting อีก อะไรเงี้ย มี revise task อะไรเงี้ย ซึ่งก็เออเยอะอยู่ ซึ่ง ทำก็ยังไม่หมดเลย อืม เดี๋ยวจะทำต่อ ไปทำต่อให้เสร็จ แต่ว่าก่อนจะทำต่อก็คงต้องอัดคลิปนี้ก่อน อืม ประมาณนั้นวันนี้ แล้วก็วันนี้เป็นวันเงินเดือนออกที่กูแบบเพิ่งมารู้ตัวตอนดึกๆ แล้วกูก็ไล่โอนตังจ่ายบิลจ่ายนู่นนี่นั่น ค่าบัตรเครดิต ค่ากีตาร์อะไรเงี้ยที่ผ่อนก็คือหมดแล้วเรียบร้อย เย้ ยังไม่รู้ว่าจะ เหมือนแบบพอมันมีตังค์มันก็คันๆป่ะอยากได้หูฟังโซนี่อ่ะไม่ก็ไม่ไม่อันใหญ่ก็อันเนี้ย ติ๊กตักติ๊กตักยังไม่รู้อันไหน ไอ้เหี้ยชี้เยอะแม่งเพิ่มงานกูปะเนี่ยกูตัดเยอะอีกปะเนี่ย <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นวันนี้ อืมไปพักผ่อนพวกมึง สู้ๆใกล้จะวันศุกร์แล้วมึงใกล้จะได้อยู่แล้ว โอเค